วันนี้รื่นเริงสำราญสุขสันต์อุรา พวกเราต่างมา มาอยู่ค่ายพักแรม เราร้องเรารำ ยามเมื่อมาพักแรม สบายคล้ายคืนจันแจ่ม พักแรมสุขสันต์อุรา พักแรมสุขสันต์อุรา วันนี้รื่นเริงสำราญสุขสันต์อุรา พวกเราต่างมา มาอยู่ค่ายพักแรม เราร้องเรารำ ยามเมื่อมาพักแรม สบายคล้ายคืนจันแจ่ม พักแรมสุขสันต์อุรา พักแรมสุขสันต์อุรา โอ้เจ้าดอกลั่นทม ฉันเคยเด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม โอ้เจ้าดอกลั่นทม ฉันเคยเด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาใช้เคารพกัน มือขวาใช้เคารพกัน ยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ จับมือนั้นหมายถึงมิตร เหมือนญาติสนิทควรคิดยึดถือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ เพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน